สวัสดีครับผมมีฟอร์ดปทุมครับพบกับผมก็ยังแพ้กระดูเช่นเคย วันนี้ผมพาไปดูเจ้ากระบะที่อยู่หลังผมนี้กันเลยดีกว่า ตัวนี้จะเป็นกระบะ Ford Ranger รุ่น Wildtrak นะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ 132,000 บาทนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 นะครับส่วนตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษก็คือเป็น roller ตัวปิดฝาท้ายกระบะนะครับตัวนี้จะเพิ่มมาอีก 30,000 บาทนะครับเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าชิ้นงานตัวแรกที่ผมติดตั้งให้ลูกค้าตัวนี้เป็นอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกเลยตัวนี้เป็นกระจังหน้าพร้อมกันชนหน้าตัวนี้จะเป็นรุ่น F150 Spider นะครับมาพร้อมกับฟอนต์ FORD ตัวใหญ่ตัวนี้เป็นตัวสี two-tone สีเดียวกับตัวรถตัดด้วยดำด้านนะครับ ต่อมาจะเป็นไฟ LED นะครับ LED 3 ดวงนี้ตัวเป็นสีขาวนะครับที่ลูกค้าเลือก ตัวนี้จะต่อมาจะเป็นกันชนหน้ากันชนหน้าตัวนี้จะทำขึ้นมาใหม่นะครับจะเป็นสีดำด้าน พอพร้อมกับกันแข้งสีดำด้านนะครับผม ตัวเซ็นเซอร์ของเราก็จะอยู่เหมือนเดิมนะครับ4จุด ตัวกันชนด้านหน้านะครับ ไฟตัดหมอกตัวนี้ก็จะมาคู่กับตัวโรงงาน ตัวนี้จะเป็นไฟตัว C ตัวนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ ของ F150 Spider ต่อมาก็คือเป็นตัวนี้ไฮไลท์เลยตัวนี้เป็นไฟมาแต่ง มาพร้อมกับคีบ3คีบไฟ Daytime Daylight แล้วก็ไฟวงแหวนนะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีฟ้านะครับ มาตรงฝากระโปรงหน้าตัวนี้ลูกค้าจะใส่เพิ่มก็คือเป็นอะคริลิก Ranger ครับตัวนี้จะเป็นสีเงินที่ลูกค้าเลือก ครอบไฟตัวนี้ผมก็ใส่ให้ก็คือจะเป็นสีดำด้านตัวนี้จะเข้ากับ ไฟหน้าพอดีเป๊ะเลยเพราะว่าจะเป็น ซีรีส์เดียวกับตัวกันชนนะครับ ต่อมาชิ้นงานด้านข้างนะครับตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อตัวนี้ซุ้มล้อ6นิ้วนะครับที่ลูกค้าเลือกจะไม่มีหมุดนะครับ แต่ถ้าลูกค้าจะเลือกแบบหมุดก็ผมก็ใส่ให้ได้นะครับ ต่อมาตัวนี้เป็นแม็ก ตัวนี้แม็กมาพร้อมยางแม็กซิส700นะครับบาโว AT มาพร้อมกับชิ้นยาง 265/60 R18 นะครับตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ18นะครับเป็นลายมาเวล ตัวนี้ก็สวยฮอตฮิตเลยครับตัวนี้ ครอบโลโก้ เบ้ากันรอยเบ้ามือจับ พวกนี้ผมก็ใส่เป็นสีดำด้าน ฝาถังน้ำมัน ราวหลังคาตัวนี้ก็จะเป็นสีดำด้านเหมือนกันหมดเลย ตัวฟิล์มลูกค้าสามารถเลือกความหนาบางได้นะครับว่าจะเอาแบบไหน บอกผมได้เลย กันศาสตร์ตัวนี้ผมก็ใส่ให้ได้ ต่อมาที่ต่อชิ้นงานด้านหลัง ตัวนี้ก็เป็นไฮไลท์นะครับ ตัวนี้เป็น roller ปิดฝาท้ายกระบะนะครับ ตัวนี้จะเพิ่มพิเศษเข้ามาอีก 30,000 บาท เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่า สวยงามแบบไหน ตัวนี้เหมาะสำหรับพวกสายแคมปิ้งนะครับ ตัวนี้เขาจะชอบกันเลย ปิดสวยงาม พอดีกับฝากระโปรงหลัง ตัวฝาเปิดกระบะท้ายก็จะมีตัวผ่อนแรงให้นะครับ จะเบามาก ต่อมาจะเป็น ตัวโลโก้ ฟอนต์ FOD ปิดท้ายกระบะนะครับ ตัวนี้จะเป็นฟอนต์ FOD ตัวใหญ่ สีเดียวกับตัวรถ two-tone ตัดด้วย สีดำด้านนะครับ มาพร้อมกับไฟ LED สี smoke ทรงอเมริกานะครับ ต่อมาถ้า Wildtrak ตัวนี้เขาจะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับ4จุดมาในตัวกันชนเลย กล้องถอยก็มีมาจากโรงงานเลยครับตัวนี้ กล้องเข้าโลโก้ เป็นไงกันบ้างครับกับชุดแต่งที่ผมแต่งให้ดูในวันนี้ชอบหรือถูกอกถูกใจกันบ้างไหมครับ ตัวนี้จะมีส่วนลดช่วยดาว ชุดแต่งฟรีนะครับ ถ้าชอบก็ติดต่อหาผมได้ผมบีมฟอร์ดปทุมนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ